สวัสดีครับชาวราศีมีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดชัด Horasad7 นะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาดูดวงรายสัปดาห์ของชาวลัคนาราศีมีนผู้ที่ผูกดวงแล้วมีลัคนาอยู่ที่ราศีมีนก็สามารถฟังได้เลยโดยตรงครับ หรือท่านที่มีช่วงวันเกิดในช่วง 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะครับคุณเป็นคนที่มีดาวอาทิตย์อยู่ในราศีมีนครับก็สามารถฟังด้วยกันได้เลยครับ คลิปนี้ก็จะพยากรณ์ประจำวันที่ 12-18 พฤษภาคม 2568 ครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีลัคนาราศีมีนหรือว่ามีคนใกล้ตัวเป็นชาวมีน ฟังจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อจะติดตามคลิปเราต่อๆไปนะครับ ภาพรวมทั้งสัปดาห์นี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ลักษณะของราศีมีนก่อน ชาวราศีมีนก็คือปลาที่แหวกว่ายในมหาสมุทรของความรู้สึกและจินตนาการนะครับชาวราศีมีนเป็นผู้ที่มีความลึกลับนะครับเป็นคนที่อยู่ในภพวินาศของโลกนะครับเป็นคนที่มีอารมณ์ที่ซับซ้อนนะฮะ ในสัปดาห์นี้ก็คือจุดที่เปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของปีของชาวราศีมีนเลยครับเพราะว่าทั้งราหูและเสาร์กำลังจะโคจรเข้ามากระทบโดยตรงครับ โดยดาวราหูจะย้ายออกนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ครับและดาวเสาร์กำลังจะย้ายเข้ามาทับลัคนานะครับหรือถ้านับเป็นแบบ ดาราศาสตร์เนี่ยดาวเสาร์ย้ายเข้ามาแล้วด้วยนะครับจนเราก็จะอยู่ตรงนี้ไปยาวๆจนถึงปี 2570 ครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือตั้งสติแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังฝึกวินัยให้มากขึ้น อย่าปล่อยตัวเองตามใจตามอารมณ์เพราะว่า การอยู่รอดของคุณอยู่ที่การไม่หลงไปกับความโลภความโกรธความหลงนะครับ เรื่องแรกที่จะดูกันจะเป็นเรื่องของการเงินครับ การเงินในช่วงต้นสัปดาห์การเงินขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคนที่ติดต่อคุณ ถ้าคุณหวังพึ่งโชคเก็งกำไร ให้ระวังมากๆนะครับในช่วง 16-18 พฤษภานี้นะครับ มีโอกาสที่จะเข้าเกณฑ์เรียกว่าได้มากเสียหมดนะครับในพริบตาเดียวนะครับเพราะว่าถ้าได้มาคุณมีแนวโน้มที่จ่ายแบบเปไม่ยั้งนะครับโดยเฉพาะกับเพื่อนฝูงหรือว่าคนที่เป็นคนที่คุณห่วงใยนะครับ บางทีคุณดึงดูดต้องการเปเพื่อแบบดึงดูดคนที่คุณสนใจเข้ามานะครับขอให้คิดให้รอบคอบว่า ถ้าเขารักคุณเนี่ยนะฮะคุณไม่ต้องเปย์เขาก็รักคุณนะครับแต่ถ้าเขารักในสิ่งที่คุณให้คุณต้องเปย์เขาถึงจะรักคุณเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความรักที่ จริงใจหรือเปล่านะครับ แนะนำว่าให้ใช้จ่ายแบบพอดีนะครับอย่าใจใหญ่จนเกินตัวเพราะอาจนำภัยมาสู่ตัวโดยที่คาดไม่ถึงมาก่อนนะครับ เรื่องต่อไปครับเรื่องของการงาน งานช่วงนี้มีการเดินทางฮะ มีการดูงานการตรวจงานนะครับหรือมีโอกาสได้ไปสัมมนานอกสถานที่ คุณมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆสร้าง connection ใหม่ๆแล้วก็ทำงานแบบมีทีมเวิร์กมากขึ้น เปิดโอกาสให้ไอเดียใหม่ๆจากคนรอบตัวเข้ามานะครับ งานจะเด่นด้านการสื่อสาร การขนส่ง การเดินทางเนี่ยเด่นเป็นพิเศษเลยนะครับ หากเพื่อนฝูงชวนไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนหรือทำโปรเจกต์ใหญ่ ช่วงนี้ขอเตือนนะครับว่าควรจะตรวจสอบให้ดี เพราะว่าอาจจะมีเกณฑ์เจอเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดได้นะครับ อย่าไว้ใจใครมากเกินไป อย่าไว้ใจใครง่ายเกินไปนะครับ ต่อไปเรื่องของความรักนะครับ ความรักเนี่ยถ้าเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถจะว่าตามกันได้โดยเฉพาะเรื่องเงินนะฮะกับลูก ชีวิตคู่จะราบรื่นดี ช่วงนี้ไม่มีปัญหาอะไรเข้ามาครับ คนโสดที่เข้ามากำลังมองหาความรักอยู่นะครับ ต้องเตือนสติตัวเองดีๆว่าอย่าใช้เงินซื้อใจนะฮะอย่าใช้เงินเปย์นะฮะให้ใครเข้ามาใกล้คุณ เพราะว่าแทนที่มันจะนำคนที่ดีเข้ามาอาจจะนำมิจฉาชีพเข้ามานะเสน่ห์อาจจะพาวอดวายได้นะครับ เรื่องสุขภาพนะครับ ช่วงนี้อาจจะต้องใส่ใจเรื่องความเครียดนะครับ สุขภาพจิตของคุณจะต้องแบบดูแลกันเป็นพิเศษเลยนะฮะดาวเสาร์มาทับลัคนาเนี่ยนะครับ ระวังอาการแพนิคอาการเครียดไปจนถึงซึมเศร้านะฮะ ช่วงปลายสัปดาห์ให้ระวังอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับน้ำนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็โรคระบาดนะครับ ถ้าเป็นสตรีมีครรภ์นะครับ ก็จะต้องระวังอันตรายจากน้ำเป็นพิเศษ ควรงดกิจกรรมเสี่ยงนะครับ เดินลุยน้ำนะครับ ไปเล่นน้ำนะ ไปล่องแพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขับรถทางเปียกทางที่แบบต้องไปลุยน้ำอะไรเงี้ยนะ รถอาจจะเสียจะพังได้ด้วยนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่เกี่ยวกับแรงกระแทกนะฮะ ต้องระวังมากๆเลย คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องผ่าตัดแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับ เช่นอาจจะพบอะไรบางอย่างในร่างกายนะครับ แล้วต้องจัดการในทันทีนะครับ ถามว่ารุนแรงมากไหมก็ พอสมควรนะครับ เพราะเป็นดาวเสาร์เนาะ ก็อาจจะมีความแบบ ไม่ได้ ผ่าทีเดียวหายด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของเสาเนี่ยมันจะยืดเยื้อยาวนานนะครับ ต้องระวัง แล้วก็เช็คสุขภาพดีๆครับ เตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็ไม่เลื่อนการตรวจสุขภาพนะครับ ตรวจสุขภาพประจำปี หรือใดๆที่คุณหมอนัดเนี่ยก็ ดูแลตัวเองดีๆครับ ข้อที่ควรระวังก็คือถ้าเสี่ยงโชคมากเกินไปก็พังได้ง่ายนะครับ แล้วก็อย่าใช้เงินเปย์ให้คนอื่นนะครับ เปย์ไปเพื่อความสุขคนอื่นนะ ขอให้บริหารเงินบริหารจิตใจให้ดีนะครับ ทำอะไรต้องดูแผนในระยะยาวดีๆครับ เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนชวนลงทุนนะฮะต้องตรวจสอบให้ดีครับ ระวังภัยจากน้ำอากาศเปลี่ยนสุขภาพจิต สตรีมีครรภ์ก็จะเป็นช่วงที่ต้องระวังเป็นพิเศษครับ แต่สำหรับคนที่อยู่ในครอบครัวนะครับ เพื่อนฝูงรอบตัว คุณก็อย่าไประแวงเขาจนเกินเหตุนะครับ ถ้าเขาไม่ได้มายืมเงินหรือขอ ร่วมลงทุนอะไรเงี้ย ก็เขาก็สามารถจะช่วยเหลือคุณได้อย่างปกติครับ ระวังอุบัติเหตุจากความรีบนะครับความรีบร้อนนะฮะหรือการผ่าตัดฉุกเฉินนะอันนี้ต้องระวังจริงๆเคล็ดลับในการเสริมดวงนะครับก็สามารถที่จะไปไหว้พระตามที่คุณเคารพนับถือได้เลยนะฮะหรือจะทำบุญรับดาวเสาร์ด้วยการสวดมนต์ปล่อยชีวิตสัตว์ใหญ่ก็ได้นะครับโคกระบือนะฮะ ไปสักการะศาลหลักเมืองนะครับไหว้พระปางนาคปรกนะครับ เข้าไปในโบสถ์ไปไหว้พระนะครับไปถวายดอกไม้ท่านนะครับ หรือถ้ามีเวลาก็ไปซื้อปลาไปปล่อยวัวปล่อยโคกระบืออะไรก็ตามแต่ศรัทธาตามแต่กำลังนะครับ สุดท้ายสำหรับชาวมีนนะครับการเปลี่ยนผ่านของดาวในสัปดาห์นี้คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ครั้งใหม่ในชีวิต ความรอดของคุณอยู่ที่สติวินัยและความเข้าใจตนเองครับ หากฟังแล้วรู้สึกว่า แม่นใช่และได้แนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตาม ช่องโหรชัดชัด Horasad7ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับขอให้คุณโชคดีและปลอดภัยครับสวัสดีครับ